สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมนะครับ วัด เขาทำเทียมนะครับ ก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ เป็นพุทธมณฑล แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไม่ไกลนะครับจากกรุงเทพมหานครมากเท่าไหร่นะครับใครที่อยากจะ เดินทางมาสักการะพระพุทธรูปนะครับ ก็เป็นพระรูปหินแกะสลักนะฮะก็จะมีการบริการนะครับรถกอล์ฟจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาขี่รอบรอบเที่ยวดูนะฮะสามารถที่จะ นั่งรถกอล์ฟนะครับขึ้นได้เลยแล้วก็บริจาคตามกำลังศรัทธา 5 บาท 10 บาท แล้วแต่เรานะครับ ใครที่จะขึ้นมาก็จะเป็นพระพุทธรูปนะฮะแกะสลักด้วย หินอ่อนนะครับ ก็คือหินหน้าผานะครับ แกะสลักเข้าไปแล้วก็ข้างบนก็จะมีการประดับพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่สวยงามมากนะครับ ส่วนสกายวอล์กนะครับยังไม่ได้เปิดให้ ขึ้นไปชมนะครับ แต่ก็จะมีการตกแต่งพื้นที่นะครับทำให้เดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งหรือ 2 ปีนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นดี การตกแต่งลงตัวนะครับ ก็จะ คงคิดว่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็กำลังปรับปรุงกำลังสร้างอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับช่อง Pongchai Chanel นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมนะครับ พระเจ้าอู่ทอง หรือวัดเขาทำเทียมนะครับ ที่สุพรรณบุรีแห่งนี้ สวัสดีครับ